ป้าวันนี้ป้ามาซื้ออะไรอ่ะ
จ๋า
วันนี้ป้ามาซื้ออะไร
วันนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรนะ
เออดูดูเสื้อผ้าสิเนี่ยเนี่ยเออ
เจ๊ ดูแลหนูดีชีวิตจริงหนูเจ๊จุกเจอหนาด้านในมาโลด
เออเนี่ยดูเสื้อผ้าป้าดู มาดูนี่ป้าดูเสื้อผ้าก่อนสวยเปล่า นี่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 
อืม พอมีแล้วนี่เจ๊เนาะ
เออพอมีแล้วเหรอ
จ้าไม่เป็นไรเรา
เอาแล้วไม่ไม่เอาไปสักสักตัวเหรอ
เจ๊จะซื้อให้หนูเหรอ
ไม่ใช่มันอยู่หน้าบ้านหน้าร้านเขา
เออ
ถ้าเราไม่ซื้อแล้วเขาจะว่าเรานะ
โอ้ไม่ว่าหรอกจ้าหนูรู้ดิ
ไม่แฝนสักอันก็ยังดีอะไม่แฝนสักอันก็ยังดี ถามไม่แฝนเขาอันเท่าไหร่ ป้าถามเขาสิเขาว่าเสื้อผ้าเราเยอะไงนะเสื้อผ้าเราเยอะ เนี่ยพอเวลาเจ้าของร้านถามป้าบอกเขานะว่าเสื้อผ้าเราเยอะแต่เราขอซื้อไม่แฝนแทนได้ไหม
โอ้ยไม่ซื้อหรอกพี่
เออเออถือที่ถือคน
อะไรอ่ะ
นี่แหละถามเขาถามเจ้าของร้านว่า
โอ้ย จะไปซื้อทำไมล่ะอย่างเงี้ยหนูเป็นพยาบาลหนูรู้ดีนะ
ไม่ใช่กับ ป้าเสื้อผ้าเราเยอะแล้วไง FC ส่งให้เยอะมากเลยแต่นี่เราขาดไม้แฝนไงป้า
อะไรล่ะ โอ้ไม่ขาดหรอก
ป้าถามเจ้าของร้านดิว่า ขายไม้แฝนไหมคะ จะเอาไปแฝนที่บ้านเราไง แฝนเสื้อผ้าเราไงป้า เนี่ยไม้แฝนเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่ถาม
เนอะ เออคุณเจ้าของร้านคะอยู่ไหนคะ
อยู่นี่จ้า
อ๋อป้ารัตนาถามว่าไม่ไม่ไม่แฝนอันหนึ่งขายไหมคะป้ารัตนาถามอะค่ะ เออขายไหมคะ ป้าเอาไหมเอาไปสักอันนะเนี่ยโบกมือไม่โบกไม่บายเขาอีกนะโบกมือไม่บายเขาอีกนะรู้จักเขาเปล่าอ่ะ
เจ๊เจ๊จะซื้อให้หนูเหรอ อ้าวเขาก็พูดถึงเราอ่ะนะ
อ๋อเขาเขาเขาเอ่ยชื่อป้าเหรอ
จ้า
เจ๊เอาไปทำอะไรจ๊ะ
ฮะ
ที่จริงก็มีพอใช้อยู่แล้วค่ะ
เหรอเอาไปตีคนใช่ไหม
อ๋อเหรอ อ่า
ไม่ละค่ะ หนูชีวิตจริง
เอาไปตีใคร
เออ
หนูเป็นพยาบาล
เหรอเอาไปตีหมอปลาเปล่า
แหมคุณป้าบอกรู้ทันจะเอาไปตีใคร เอาไปตีหมอปลาเหรอ
เอาไปตีหมอปลาเปล่า
ไม่ได้นะ
ตีไม่ได้นะคะ
ไม่ตีนะคะเพราะว่าชีวิตบ้านหนูรู้อะไรกันดีๆศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุก
เออ เออ
ชีวิตที่แท้จริง
พูดแค่เนี้ยเรียกพี่น้องมาเป็นขโยงเลย
โอ้ย
เออคุณคะเขาบอกเสื้อผ้าที่ร้านที่บ้านเขาเยอะ แต่เขาขอซื้อไม้แขวนนะคะเนี่ยเธอนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ
ไปดิ
อือหือ ป้าสรุปได้ไง ไม้แขวนน่ะ
เนี่ย
สรุปเขาเขาเขาไม่ขายเราใช่ไหมหรือไง
เออเขาก็เอาไว้ใช้ของเขาเนี่ยเยอะแยะ
ก็ป้า ก็ป้าไปซื้ออันเดียวจะขายมันป้าต้องซื้อยกโหล
ขอขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราพยาบาลด้วยกัน
เราพยายามด้วยกัน
จ้ะ เจ๊จ๋าสวัสดีค่ะ หนูกลับก่อนนะ
นะโอ้ยเจ๊
แล้ว ขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูป
เจ๊เจ๊กลับเธอด้วยนะ
อ๋อเหรอกลับด้วยเหรอ ไอ้หนูจ๋ามากินแค่มาใกล้ๆใจดีใจจังเดี๋ยวจะตอบไม่ตอบไม่อ้ำไม่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ่ายเลยค่ะ ถามเขาสักคำว่าเขาจะเอากลับด้วยไหม ถามเขายังอืม
ขอบคุณนะคะ
โชคดีค่ะ
อุ้ย สวยแบบเก่าอีกเนาะสวยนะคะค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ไปกดใส่นะคะสุดยอด
ขอบคุณมากนะคะ
ของน้องบ้างอันเนี้ยมาใกล้ๆคนที่มาที่จะถ่ายกัน โอ้ป้ารัตนาใส่รองเท้า
แต่น้องก็บอกแล้วนี่ดีใจจังป้ารัตนา
สวยๆป้ารัตนารองเท้าสวย
พาไปเที่ยวตรงนี้จะแวะผ่านบ้าน
อาเชิญเลยค่ะ
รองเท้าสวย
น้องหมดเลยนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะเจ๊สวัสดีค่ะ
โอ้ยสุขกับพระจันทร์
เอางั้นเหรอ
ค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มากนะคะ
วันไหนไปตรงนี้จะแวะนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะค่ะ
ป้า
จ๋า
เมื่อกี้เขาบอก
งั้นไปซื้อเสื้อก่อนเนาะ
ไม่นี่เมื่อกี้เขาบอกป้า ป้าไม่ขายไม่แฝงเขาอันนึงเขาบอกเขาเขาบอกเขากลับดีกว่าเขาว่าอย่างเงี้ย
จ้า
เอาไงอะ
ต้องซื้อเป็นโหล
อ่าไม่เคย
เออ
ไม่เคยขายใครเลยค่ะ
เออ
เพราะรู้ตัวอยู่ว่าทำอะไรยังไงในในชีวิต
อ๋อค่ะ
เจ๊เจ๊ซื้ออะไรได้ยังคะเนี่ย
เอาไม่เป็น ไม่ซื้อเนาะเจม
เอายังเอายัง
ร้านนี้ก็ของสวยมากเลยนะเนี่ย
ซื้ออะ โอ้ไม่เจอตัวแล้ว
โอ้ร้านนี้ก็ของสวยมากเลย เจ๊ซื้ออะไรได้บ้างแล้วล่ะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อยังไม่ซื้อเหรอ
ยังไม่อยากซื้อเหรอคะ
เนี่ยเนี่ย
ถ ถามที่เอาตังค์มาป่ะตังค์เอามาไหม
ชีวิตหนูหนูรู้ตัวดีเลย
เดียวเลยใช่ไหม
เจ๊ใส่เสื้อมิกกี้เมาส์ไหม เหมาะสมกับเจ๊นะ24 ต้องใส่ขนาดนี้แหละ เจ๊อายุ24ไง
ไม่ยังไม่ได้เหรอ
ชีวิตจริงเรารู้เลยดีๆ
ป้าป้าเอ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 าทองไหม
ไม่เอา
เงิน
เจ๊ขาชุดนอนไปใส่ไหมคะล่อหมอล่อให้หมอปลาสนใจ
ต้อง จากนี้ละดาวัฒนาดานในมาโนและ
โห
ขออนุญาตถ่าย
ป้า ป้าจะใช้ชุดนอนไหมเนี่ย
ชุดนี้เหมาะกับป้านะเนี่ย
อาจารย์หมอชอบแบบนี้นะ
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
เนี่ยอาจารย์หมอชอบแบบนี้เลยว่าว่าแบมแบม
น่ารักน่ารัก
เออเนี่ย
ชีวิตเราก็พอใส่ทำบุญ
อืม
คืนนี้ใส่ชุดนี้นอนไหมคะป้า
อะไรอะ
เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยสวยไหม
พอมีเสื้อผ้าแล้ว
ป้า เด็กนี่ครับป้าเนี่ยลูกเจ้าของเจ้าของร้านนี่นี่นี่น้องนี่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 
อ๋อ อ๋อสวัสดีน้องหลานขอถ่ายรูปหลานขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ร้านที่ไหนนี่นี่
ไหนอะไหนอะ
นี่ไงอ่าถ่ายหลานขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไงน้อง น้องนี่นี่ตัวเนี่ยนี่ไง
เห็นเลย
นี่น้องตัวนิดเดียวเองเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ไม่เคย
อะไรอ่ะ
มนุษย์ที่แท้จริงเรารู้อะไร
ก็เด็ก
ไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง
ดีๆ
เนี่ย
เพราะพระพูดในใจเราหมดเลย
โอ้โห มองไงไม่รู้เป็นเด็ก
ปะ
ชีวิตจริงตำรวจมาคุยกับเราเยอะเลย
ปะปะเจ๊
ไปดูต่อ
จ้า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 
ตัดใจไม่ได้ใช่ไหมเออตัดใจไม่ได้นะ
ร้านกว้างขวางเจ๊เนาะ
ใช่ใช่กว้างกว้างกว้าง
เล็กเล็กแบบไม่เคยเห็นลูกนี้ไง ค่ะ
เจ๊ชุดนี้เจ๊ซื้อไหมเนี่ยร้านเนี้ยของเขาเยอะนะ
ได้
อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ลองใส่ดูไหมอันนี้มาเซ็กซี่ดีเจ๊เหมาะกับเจ๊เลยเนี่ย
อ่ะ
หอม
ไหมคะ
หอม
รู้ไหมเขาดังมากเลยนะเนี่ย
เอาไหม
อันนี้เซ็กซี่ใส่แล้วเปรี้ยวเยี่ยวปิบเลยนะ
อันนี้คนดังที่ไม่รู้ตัวเองว่าดังไง
ใช่พี่สาวว่าเจ๊จุกยุทธนาดานในยมโนด
ใช่ใช่ใช่
พี่เขาจะรู้จักเหรอคะ
ตัวจริงสวยมาก
นะ
พี่เขาจะรู้จักเหรอคะ
เลย รู้จักดูทุกวันค่ะ
นี่ไง ฟัง รู้รู้
เขารู้ใช่ไหม เขารู้จักพี่โน้ตด้วยไหม
รู้สิ
รู้รู้
พี่โนดเป็นตำรวจนะ
ใช่ใช่บ้านอยู่
เราเป็นพยาบาล
ใช่ใช่ใช่
บ้านเราตำแหน่งดีเพราะพระก็รู้เรื่องหมด
ใช่
อ๋อ พระรู้เรื่องหมดเลยที่บ้านตำแหน่งดีเนาะ
เสก ที่เรา
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
อวยพระพรเยอะเลย
คะ
น้องน้ำฟ้าสวยมาก
บอกบอกด้วยนะว่าที่บ้านเลี้ยงหมู
จ้า
นะเดี๋ยวให้พี่ก็ไปอุดหนุนหมูที่บ้านนะ
เพราะว่าชีวิตจริงก็เลี้ยงกันตลอดชีวิตจนกระทั่งรู้
เออเลี้ยงไปตลอดชีวิต
รู้ว่าโต
ว้ายว้ายไม่ใช่หมี
อุ้ยอุ้ย อ่าไม่เป็นไร
โอเค โอเคขอโทษ
ขอโทษนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
ตาแกมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
เข้ามาจังหวะเลยอ่ะ จังหวะแกทำมืออย่างนี้เลย
มีค่าไหมคะเดี๋ยวหนูเช็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บ้านมาเช็คค่ะ
ขอโทษทีนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรไป
มือมือมือมันโดนปัดน้ำพี่เขาหก
ไม่โดนเสื้อผ้าพี่ใช่ไหมคะ
ไม่โดนอะไรแล้วมันหกนี่ไง
ไม่โดนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่โดนเจ๊ไปโดนเขาอะสิเห็นกันบอกไม่โดนเจ๊อย่างเงี้ย
เจ๊กินเจ๊กินไก่ KFC ไหมเจ๊กินไก่ไหม
นี่นี่ อ่ะ
กินไก่ไหม ไม่ต้องเจ๊ไม่กินขนมด้านนู้นเกิดน้องวีพักค่ะกินขนมด้านนู้น
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำ
อืมห้างไง
พี่โนดนะเจ๊เจอนี่เนี่ย
อืม
พี่โนดบอกว่าอยากเจอเจ๊มากเลย
อะไรนะ คุณเจนคือไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คุณรัตนามาเที่ยวห้างนะมาเที่ยวห้างมามาช้อปปิ้ง
พี่โนดแฟนของคนเนี้ย นี่ค่ะ พี่โนดพี่โนดเป็นแฟนป้ายาย่า
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเขามาดูเอ่อแผงหมูของเขาแล้วกิจการของเขาแล้วอยู่อยู่ชั้นสองอันนี้เขามาช้อปปิ้งข้ามเวลา ข้ามเวลา
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วหมอมาด้วยไหม วันนี้พอดีอาถ่ายรายการอยู่ค่ะ
ตายแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะดิเห็นเห็นคุณยายเลยจำได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าซื้ออะไรได้บ้างแล้วคะ
เออป้าทองไหม
ไม่เอาหรอก
เนี่ยสวยนะเนี่ย
ที่บ้านเจ๊มีทองเป็นหาบเลยไม่ใช่เหรอคะ
นี่ไงเนี่ย มีให้ FC มองเลยสิมองทองหน่อยสิ
จ้า ชีวิตจริงอะพ่อแม่เรารู้เรื่อง
โอ้โหเนี่ยทองเนี่ย
เรื่องดีทุกคน
แล้วอันนี้ไม่ใช่ร้านเจ๊ใช่ไหมป้ารัตนา
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อป้าแล้วรองเท้าคู่นี้สวยมากเลยอะ
เป็นร้านทั่วไปเขาขายของใต้ถุนบ้านไง
เออ
เจ๊ใส่ไหมเจ๊ใส่ไหม
อะไรอะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ชีวิตจริง
เจ๊ใส่รองเท้าส้นสูงไหมคะ
ไม่เอาละ
ไม่เอาเหรอ
ชีวิตจริงเจ๊รู้
ปาก
ขออนุญาตนะคะ
ตระกูลบ้านเราดี
ปากครึ่งจมูกครึ่งเลยคันนี้ยจากจากฟัน
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมโน
ฟันไม่มีอยู่ข้างบนแล้วคันนี้ฟันล่างก็ไปพร้อมกันแหละ
พารู้ดีหมด
โอเคยังเร็วจังเลย
เจ๊เจ๊ได้อะไรบ้างแล้วเนี่ย
จ้า
พี่ก็ถามว่าจะซื้ออะไรไหมเดินเดินอยู่นั่นแหละ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะสมัครที่ผมได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสสามารถกดรถสติ๊กเกอร์ได้เนาะอีโมจิอย่าเกินสามตัวเนาะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่าฟอรัวนะจ๊ะเราปิดกั้นช่อง
โหสวยมาก ราคาเยอะเนาะสวย
เดี๋ยวเราลงคลิปแค่นี้ก่อน ให้คุณรัตนาเขาเลือกดูของเขาจะเอาอะไรมั่งอะไรมั่งเนาะ
ไม่ไม่เอาแล้วละไม่เอา
อ่ะ บาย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  FC ก่อนเร็วบายบายไปไหนไม่รู้.